ชาวลัคนาราศีเมถุนสวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งที่ช่องเรียนดวงกับบรมครูโหร พัฒนาพัฒนศิริ โดยฉัตรลูกอาจารย์พัฒนานะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษค่ะ เนื่องจากวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบเก้านาที ดาวเสาร์จะเดินถอยหลังจากราศีมีนเข้าสู่ราศีกุม โดยจะอยู่ถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และที่น่าสนใจมากๆคือในราศีกุมนี้มีพระราหูสถิตอยู่ก่อนแล้วค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดาวเสาร์เดินถอยหลังจากเรือนกัมมะเข้าสู่เรือนสุภะของชาวลัคนาราศีเมถุนค่ะ ซึ่งในเรือนสุภะนี้มีพระราหูสถิตอยู่ก่อนแล้ว การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่น่าสนใจมากเลยสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ เพราะจะมีผลกระทบต่อเรื่องการเรียนรู้การเดินทางและความสัมพันธ์กับผู้คนในสังคมใหม่ๆค่ะในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีเมถุนมีเกณฑ์ว่าจะต้องเผชิญกับความท้าทายหรือว่าอุปสรรคต่างๆในการใช้ชีวิตในต่างถิ่นต่างแดนนะคะ อาจจะเป็นปัญหาที่เคยมีมาแล้วแต่กลับมาให้ต้องจัดการใหม่ เช่นเรื่องวีซ่า เรื่องเอกสารเดินทาง หรือปัญหาการปรับตัวในสถานที่ใหม่ที่ยังไม่เสร็จสิ้นส่วนท่านที่อยู่ในประเทศนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการเดินทางไปต่างจังหวัดหรือการติดต่อกับหน่วยงานภาครัฐค่ะ นอกจากนี้ชาวลัคนาราศีเมถุนจะมีความสนใจหรือว่าต้องเจาะลึกกับหลักวิชาที่หนักๆมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะเรื่องปรัชญา เรื่องศาสนา หรือหลักการที่ต้องใช้ความคิดใช้การวิเคราะห์อย่างสูงเลยค่ะ ซึ่งการเรียนรู้เหล่านี้ก็จะทำให้ท่านรู้สึกว่ามันต้องใช้เวลาต้องใช้ความอดทนมากกว่าความสนุกนะคะนอกจากนี้ความเจริญก้าวหน้าในชีวิตก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้มาแบบง่ายๆค่ะ ท่านจะได้ฝ่าฟันอุปสรรคมากมายก่อนจะได้สิ่งที่ต้องการค่ะ ความสำเร็จมาช้าหรือว่าต้องใช้ความตั้งใจต้องใช้ความทุ่มเทมากกว่าปกติ ทำให้บางครั้งชาวลัคนาราศีเมถุนก็รู้สึกเหนื่อยล้าหรือว่าเกิดข้อสงสัยในตัวเองนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการเมืองหรือว่ามีตำแหน่งสูงทางสังคมก็มีเกณฑ์ที่จะสูญเสียตำแหน่งหรือว่าต้องพลัดพรากจากหน้าที่ที่เคยทำค่ะ บางท่านก็อาจจะต้องย้ายถิ่นฐานไปยังที่อื่นเพราะว่าสถานการณ์ทางการเมืองหรือสถานการณ์การทำงานนะคะสิ่งที่ชาวลัคนาราศีเมถุนจะรู้สึกชัดเจนในช่วงนี้คือการที่ต้องปรับเปลี่ยนวิถีการดำเนินชีวิตหรือว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่เคยคุ้นเคยแต่ก็จะไม่ได้ผลเหมือนเดิมทำให้ต้องหาวิธีใหม่ในการจัดการกับชีวิตประจำวันค่ะทั้งนี้ก็จะเชื่อมโยงกับเรื่องของความสัมพันธ์ของเรือนภพนะคะ เนื่องจากดาวเสาร์เป็นดาวเกษตรเจ้าเรือนมรณะของชาวลัคนาราศีเมถุน พอเข้ามาอยู่ในเรือนสุภะอันนี้เราเรียกว่ามรณะสุภะ ซึ่งอาจารย์พัฒนาพัฒนศิริได้เคยกล่าวไว้ว่าไม่มีสังคมกับคนใกล้ตัวแต่จะไปมีสังคมกับที่อื่นที่ไม่ใกล้ตัว ฉัตรขอขยายความนะคะ หมายถึงว่าในช่วงนี้ความสัมพันธ์กับคนที่อยู่ใกล้ตัวเช่นเพื่อนเก่าคนในชุมชนเดิมหรือว่าคนในครอบครัวอาจจะห่างเหินหรือว่ามีปัญหาขัดแย้งกันแต่ในทางกลับกันชาวลัคนาราศีเมถุนจะมีโอกาสได้รู้จักกับคนใหม่ที่อยู่ไกลตัวค่ะไม่ว่าจะเป็นคนต่างถิ่นคนต่างประเทศหรือคนในวงสังคมใหม่ที่ท่านไม่เคยรู้จักมาก่อนค่ะการมีสังคมใหม่นี้ก็จะช่วยเปิดโลกทัศน์ช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆให้กับชีวิตนะคะทำให้ชาวลัคนาราศีเมถุนได้เรียนรู้สิ่งที่ไม่เคยรู้มาก่อนและท่านก็จะได้พบว่าตัวท่านเองสามารถปรับตัวได้ดีกว่าที่คิดค่ะนอกจากนี้คนใหม่เหล่านี้ก็จะกลายเป็นเพื่อนที่ดีหรือว่าเป็นผู้ช่วยเหลือท่านในอนาคตค่ะยกตัวอย่างนะคะเช่นท่านเป็นชาวลัคนาราศีเมถุนที่ก็เคยมีเพื่อนแค่ในชุมชนเดิมแต่ว่าช่วงนี้ท่านก็ได้โอกาสไปเรียนหรือว่าไปทำงานที่อื่นท่านได้รู้จักกับเพื่อนใหม่ที่มีความคิดแปลกใหม่หรือถ้าหากว่าท่านเป็นชาวลัคนาราศีเมถุนที่ปกติแล้วไม่ชอบเดินทางไม่ชอบไปไหนไกลๆนะคะแต่จังหวะนี้ท่านต้องไปทำงานต่างจังหวัดแล้วท่านก็พบว่าตัวท่านเองเนี่ยชอบสถานที่ใหม่ชอบคนใหม่ที่ท่านได้พบเจอค่ะอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือการที่ความสัมพันธ์กับญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนเก่า อาจจะไม่ราบรื่นเหมือนเดิม ก็ทำให้ท่านเนี่ยได้ไปมีโอกาสรู้จักกับกลุ่มคนใหม่ในงานหรือว่าในกิจกรรมต่างๆที่ช่วยให้ชีวิตมีสีสันมากขึ้นค่ะและในส่วนความสัมพันธ์กับพระราหูที่สถิตอยู่ก่อนแล้ว อันนี้ฉันขอเรียกว่าเป็นส่วนที่ดีที่สุดที่จะช่วยเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ของชาวลัคนาราศีเมถุนให้ดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์เลยค่ะ อย่างเช่นในเรื่องของการเรียนรู้นะคะ ช่วงนี้ท่านก็จะประสบความสำเร็จในการเรียนรู้สิ่งใหม่ที่เมื่อก่อนท่านเคยคิดว่ามันเป็นเรื่องยากนะคะ จังหวะนี้ชาวลัคนาราศีเมถุนจะมีครูอาจารย์หรือว่ามีผู้เชี่ยวชาญคนใหม่ที่เข้ามาช่วยสอนท่านในเวลาที่เหมาะสมค่ะ อาจจะเป็นคนที่ท่านพบเจอในระหว่างการเดินทางหรือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในสาขาที่ท่านสนใจที่ท่านไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะมีโอกาสได้รู้จักกับผู้เชี่ยวชาญท่านนี้นะคะ นอกจากนี้ท่านก็จะสามารถพิสูจน์ให้ผู้คนได้เห็นว่าท่านสามารถมีการเรียนรู้ที่ก้าวหน้านะคะ มีการเดินทางที่ท่านสามารถทำได้จริง หรือท่านสามารถแก้ไขปัญหาที่เคยมีกับหน่วยงานหรือคนที่เกี่ยวข้องได้สำเร็จค่ะ ในเรื่องของการเดินทางกับเรื่องเงินทองนะคะอ่ะก็มีเกณฑ์ว่าชาวลัคนาราศีเมถุนจะได้รับเงินทองได้รับผลประโยชน์อย่างไม่คาดฝันจากการเดินทางไปยังสถานที่ใหม่ค่ะ เช่นท่านอาจจะได้รับทุนการศึกษาได้รางวัลจากการแข่งขันนะคะ หรือบางท่านก็จะได้ เอ่อ นำสิ่งที่เรียนรู้นำความรู้เนี่ยไปทำให้เกิดรายได้ในงานใหม่ เช่นท่านได้เงินจากการเขียนบทความการทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการเดินทาง หรือว่าได้เงินสนับสนุนจากคนที่อยู่ไกลตัวที่เห็นคุณค่าในความสามารถของท่านค่ะ การนำความรู้เดิม นำประสบการณ์ นำทักษะเก่าๆ มาใช้ในสถานที่หรือสังคมใหม่จะประสบความสำเร็จอย่างมากนะคะ สิ่งที่ชาวลัคนาราศีเมถุนเคยเรียนรู้ แต่ไม่มีโอกาสใช้ หรือประสบการณ์ที่ท่านคิดว่าไม่มีประโยชน์ ก็จะกลับมามีคุณค่าในสภาพแวดล้อมใหม่ค่ะฉันขอยกตัวอย่างเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ เช่นท่านเป็นชาวลัคนาราศีเมถุนที่เคยมีปัญหาในการเรียนวิชาหนึ่งนะคะ โอ้โห ท่านบอกว่ามันยากมากเลยวิชานี้ แต่จังหวะนี้ท่านก็ได้ครูคนใหม่ที่อธิบายได้เข้าใจง่าย ทำให้ท่านสามารถเรียนจบแล้วก็ได้เกรดดีค่ะ หรือถ้าหากว่าท่านเคยมีปัญหากับเพื่อนเก่า แต่ท่านก็จะได้เพื่อนใหม่จากการไปเรียนหรือจากการทำงานที่เข้าใจท่านแล้วก็ ให้กำลังใจท่านอย่างดีนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือท่านสามารถนำเอ่อความรู้ที่เรียนมาแต่ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ ตอนนี้ท่านสามารถเอามาใช้ในการทำงานกับคนต่างชาติ แล้วท่านก็สามารถปรับตัวได้อย่างดี ท่านได้รับการชื่นชม ท่านมีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ สิ่งที่ขอฝากว่าชาวลัคนาราศีเมถุนควรทำในช่วงนี้นะคะ ก็คือการมีกำลังใจในการเรียนรู้สิ่งใหม่ค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะดูไม่ง่ายในตอนแรก แต่ขอให้ท่านเปิดใจนะคะ รับเพื่อนใหม่ รับประสบการณ์ใหม่ที่เข้ามาในชีวิต มั่นใจในความสามารถที่ท่านมีอยู่ และใช้ประโยชน์จากทุกสิ่งที่เรียนรู้มา ความสัมพันธ์กับคนใหม่ๆเนี่ยจะเป็นสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ในการก้าวไปสู่ความสำเร็จของท่านนะคะ และขอให้หนักแน่นต่อการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น เพราะนี่คือส่วนหนึ่งของการเติบโตค่ะ โดยรวมแล้วฉัตรขอสรุปนะคะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาแห่งการขยายตัวของชีวิตครั้งสำคัญค่ะ ท่านจะไม่ได้ง่ายในช่วงแรก ต้องปรับตัวต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แต่ว่าผู้คนและประสบการณ์ใหม่จะทำให้ชาวลัคนาราศีเมถุนค้นพบศักยภาพและโอกาสใหม่ที่ท่านไม่เคยรู้ว่าตัวเองมีค่ะ ขอให้ชาวลัคนาราศีเมถุนเชื่อมั่นว่าทุกความท้าทายคือโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองให้แกร่งขึ้นค่ะ ก่อนจากกันหากท่านต้องการดูดวงส่วนตัวแบบเจาะลึก ดูฤกษ์ยามสำหรับโอกาสสำคัญ หรือสนใจเรียนโหราศาสตร์ สามารถติดต่อฉัตรได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ฉัตรขอกราบอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ ได้โปรดอำนวยพระพรให้ท่านและครอบครัวมีความสุข สุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดได้สมดังใจนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ